ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางขึ้นมาที่ สำนักสงฆ์ถ้ำพระใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะถึงอยู่ จังหวัดศรีสะเกษตรงนี้พอเที่ยงก็บ่มั่นใจว่าเป็นเขต ของ อำเภอขุนหาญหรือว่าจะเป็นอำเภอ กันทรลักษ์พอเที่ยงยังบ่ฮู้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรงจุดนี้เพิ่งเดินทางขึ้นมาครั้งแรก แต่ว่าที่แน่ๆก็เป็นเป็นเขาครับผม เป็นเขาเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นจะพาพอเที่ยงมาเอา ตัวเลขเพื่อเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ มาขอโชคขอลาภครับผมแต่ที่แน่ๆครับผมก็คือติดกันกับเขาพระวิหารครับผม จะเป็นเขาลูกที่ว่าติดกันกับเขาพระวิหารเลยครับท่านผู้ชมขึ้นมาเป็นระยะทางประมาณสิบกว่ากิโลครับ จากหมู่บ้านขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับท่านผู้ชมลงไปเบิ่งเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นถ้ำแต่ว่าเบิ่งจังหนึ่งพอเที่ยงเบิ่งก็จังเป็นเป็นกุฏินี่ครับ หลังใหญ่อยู่ด้วยครับท่านผู้ชม อยู่บนเขาครับท่านผู้ชมบนเขาเนาะ เห็นบ่ครับด้านนี้ นี่ถ้าเขาครับ นี่ครับ หลังนี้แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเป็นคือถ้ำครับแต่ว่าพอเที่ยงเบิ่งคล้ายๆเป็น เป็นคล้ายๆเป็น กุฏิหรือว่าเป็นศาลาจังซี่ครับ เดี๋ยวเราลองย่างไปเบิ่งครับท่านผู้ชม ด้านนั้นนะ ครับพระอาจารย์เพิ่นลงไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งคนครับ นี่ตรงนี้ครับตรงนี้เพิ่นว่า ว่าตรงนี้ล่ะครับที่เป็น เป็นถ้ำครับผม ว่าปู่เพิ่นว่าที่เดินทางมานำกันมื้อนี้ ว่าเคยเข้าไปนั่งขอเอาครับอยู่ตรงจุดนี้ครับผม เดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหน้าฝนเพิ่นบ่บ่ให้คนลงครับบ่ให้คนลงมันจะเป็นถ้ำเกียร์เป็นถ้ำใหญ่คล้ายๆเป็น เป็นศาลาครับท่านผู้ชมคล้ายๆเป็นศาลาแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นถ้ำ ตามที่พระเทืองมองเบิ่งพูนมันมันเป็นจะลงไปเลิกอยู่ครับท่านผู้ชม มันก็ถือช่วงที่พอเที่ยงเดินทางมาเป็นช่วงหน้าฝนครับ เพิ่นก็บอกว่าอาจจะ มันอาจบ่พังหรอกครับแต่ว่ามันคล้ายๆว่าย่านมันมีโรคภัยไข้เจ็บครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่มันก็จะโรคจะหลายเพราะมันเป็นถ้ำค้างคาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นั่นแล้วก็บ่มีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งครับมื้อนี้ มีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง พาไปย่างเบิ่งสถานที่ต่างๆอีกครับเนาะ ก่อนที่เราจะไปขอโชคขอลาภกับ เจ้าที่ เจ้าทางหรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้คือกัน ได้คือกัน ก็ว่าแต่เป็นแนมเห็นเป็น วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด นะโมติอยู่นี่กับกูดภายญาติโยมเพิ่นมึงโยมเพิ่นมาขอสุขขอลาภวันที่สิบหกสิออกมานี่มาขอกันนั่งตะเคียนได้บนไว้สามงวด อันงวดนี้เขางวดสิมานี่เขางวดต่อไปนี่ เพิ่นสิเอามาผ่าเจ็ดสี ผ่าเจ็ดสีให้นางตะเคียน น้ำมันลงน้ำแดงก็สิเอาให้หันถึงจะติอยู่นี่ก็จงปรากฏเลขขึ้นมาให้เห็นจะจะอย่าถือเดปิดบังไว้พุทธังเปิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานางตะเคียนปูผายเบิ่งจงมันเกิดโชคลาภขึ้นมาเบิ่งสิโพดผายตัวใดก็ขอจง แสดงอิทธิฤทธิ์ปรากฏเลขขึ้นมาให้
ลูกหลาน
ญาติโยมเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาผูดผายเบิ่งดู สิได้เอาผ้าเจ็ดสีมาให้น้ำหกน้ำแดงน้ำหอมก็ได้เดี๋ยวมาให้นางตะเคียน เบิ่งหมด
ครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นบอกว่าไปเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งเนาะ เพราะว่าจะเห็นสามตัวขึ้นชัดเจนหรือว่า
บัว
สองตัวชัดๆเฮาก็ลองไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับผมเนาะ
ตัวใดเลยโยมเห็นอยู่บนใจ
มันจะเห็นตรงไหนล่ะบ่
ตัวนี้เป็นเลขเก้าอ่ะ อืมตัวนี้เป็นเลขเก้าตัวนี้เป็นเลขห้า
เก้าห้า
อืมเป็นเก้าห้า
กันเก้าห้าเก้าสาม
หรือเก้าห้าเก้าสาม
นี่เห็นอะไร
อ๋อนั่นบ่ครับตัวใหญ่ๆแม่นบ่เลขเก่าแม่นบ่ครับ
อืมเลขเก้า
เก้าห้าเก้าสาม
เลขเก้าห้ากับเก้าสามเลขเก้า
อืม
เก้า
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้นี่ที่ปู่เพิ่นว่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงสี่ไปนี่ประมาณนี้ครับ
เลขเก้าก็เลขห้าเลขเก้าก็เลขห้า
แม่นครับเลขเก้ากับเลขห้าครับนี่
ในกล่องเป็นเก่าสามเลยครับ
แม่นบ่
ก็เลขสามก็เลขห้านี่แหละมันคล้ายๆกันนะ
อืม
คล้ายๆคล้ายๆกัน
เป็นเก้าห้า
เลขเก้านี่ตายตัวอยู่แล้วเลขเก้า
เก้าห้าหรือว่าเก้าสามนี่สิบ่ครับ
ว่าเป็นเก้าหาแล้วหลายกว่า
อืม
เก้าหาหลายกว่าเออคือมายืนทุกทีก็เห็นเป็นเงาเลย
ฟัง
มาบังมาบังเอาเลย เบิ่งไปน้ำกันเด้อครับท่านผู้ชม
หนึ่งเก้าห้าไปนี่นะหนึ่งเก้าห้านี่เด็กหนึ่งเด็กหนึ่งอยู่งานนี่เด็กขีดเออนั่นนั่นแม่นเลขหนึ่งอันนั้นตัวนั้นก็อยู่กลางก็เลขเก้า
อืม
ต่อไปเลขห้า
ปู่เพิ่นว่าหนึ่งเก้าห้าเด้อครับท่านผู้ชม
เออนั่นนะเออนั่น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  หนึ่งเก้าห้า
อันนี้อันนี้เลขห้าป่ะครับ
เอออันนั้นอันนั้นอันเลขห้า
เลขเก้านี่ตัวใหญ่
หนึ่งเด็กหนึ่งอยู่หน้าเด็กหนึ่ง
ตัวนี้หนึ่งบ่
เออในตัวขีดลงอีกหนึ่งต
นี่หันึ่ง
วกลางตัวกลางเลขเก้าวันนี้มันขอดเออนั่นน่ะเออนั่นละหัวมันขอดลงมา เลขเก้าเออตัว
เก้านี่สิตัวใหญ่เก้านี่ตัวใหญ่
เลขห้าอยู่ท้าย นั่นเนี่ยไปเอออยู่นี่ก็เห็นเห็นสัตว์ ถึงเงากันเลย เออนี่มันยืนที่นี่หันต้นเป็นนี่บ่บ่พลาดทุกทุกต้นเลย
แม่นบ่ครับปู่
แม่นทุกต้น ถ้าเป็นต้นตายต้นนอนนี่ส่วนมากที่บ่กระถือ
อืม
ต้นเป็นทั่วมันมันยังมีชีวิตอยู่นี่ นางตะเคียนอยู่สิมันสิแม่นกว่ากันนะ สิแม่นกว่ากัน
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็บอกว่าถ้าต้นตะเคียนนี่
ตอนตัวมันก็จะเอาตัวต้นเป็นเฮ็ดสด
ต้นที่ว่ายังยืนต้นนี่จะแม่นกว่าต้นที่ล้มแล้วครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าเพิ่นยังมีชีวิตนะนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับปู่เพิ่นก็พามาขอตรงนี้ครับเป็นธรรมวัดถ้ำพระใหญ่ครับผม อยู่อำเภอกันอำเภอกันทรลักษ์คืออำเภออันนี้
เออนี่เออนี่
บ่ท่านเขาเขตคุณหารกันทะลักใช่ไหม
บ่ แสดงว่าจะสงสัยจะเป็นอำเภอกันทรลักษ์ครับผมเพราะว่าเป็นรอยต่อกับขุนหาญเนาะ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีเกษครับตรงนี้ครับปู่เพิ่นว่าเห็นเป็นเลขหนึ่งครับตรงนี้นี่
สองตัวกับ
หนึ่ง
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหาร
เก้าห้าว่าสันบ่เทื่องกับเนี่ยบ่ค่อยเห็นครับท่านผู้ชม
สามตัวไปเลย
ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันครับเอายายบัวมาสิให้เบิ่งใหม่นะยายบัว
หมุนไปเลย
สิเบิ่งใหม่แน่
เก้าตอนนี้
ปู่เพิ่นบอกว่าเห็นหนึ่งเก้าห้าครับท่านผู้ชมหนึ่งเก้าห้าเนาะ ตามจริงบ่เทื่องก็เห็นบ่บ่ค่อยชัดเจน แต่ยายบัวว่ายายบัวเห็นอยู่ตอนตอนช่วงที่พ่อเทื่องอยู่ด้านข้างพ่อเทื่องเห็นชัดเจนอยู่ครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนอยู่
นี่แหละ
นี่เลขหนึ่งนี่
มามา
โอ้นั่นเลขหนึ่งโอ้นั่นบ่
อยู่นี่
นี่เลขเก้านี่
เลขเก้าอยู่ตรงนี้
มา
อันนี้เลขห้านี่
เงาแห้งเลยเบิ่ง
อ๋อเอาก็ตามที่ยายบัวว่าเด้อครับท่านผู้ชมเห็นตรงหัน ก็ยังที่ปู่เพิ่นบอกครับตรงจุดนี้แหละครับเลขหนึ่งเลขเก้าเลขห้า
ข้างหลังมันมันมันจะต้นแห้ง
ส่วนตัวพ่อเทื่องเองก็มองบ่ค่อยชัดเจนเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งอยังมีสติเด้อครับ
แต่ว่าต้องเขาถึง
เพราะว่าพ่อเทื่องเองก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม ให้แค่เป็นแนวทางหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้ตัดในเด้อตัดในเด้อเพิ่นว่า ตัดเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้าหรือหนึ่งห้าห้าหนึ่งประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าว่าเก้าห้านี่ก็ตรงกันกับแม่ตะเคียนที่ มี บ้านน้ำทิพย์ครับที่มีร่างทรงเพิ่นลงทรงเอานั่นครับเพิ่นได้หนึ่งเก้าห้าละ ก็เห็นอยู่ในขอนตะเคียนก็เห็นเป็นเก้าห้าห้าเก้าไหมห้าเก้าที่คุณป้าเพิ่นมองเห็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้จะเป็นถ้ำพระใหญ่ครับผมถ้ำพระใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ได้มักหนึ่งเก้า
อยู่ติดกันกับ
เก้าหนึ่ง
มักเบิร์ดทั้งสามตัว
มักแห้ง
อืม
ผู้หน่วยเดียวกันติดกันกับอันเขาพระวิหารครับผมผู้หน่วยนี้
พ่อพอดี
จะอยู่ชนกันกับเขาพระวิหาร
ที่เท่าถูกไปเลย
พอเที่ยงก็เพิ่งขึ้นมาครั้งแรกเนาะ
คุณทำเนี่ยนี่
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาท่านใดที่เห็นแตกต่างกับ ปู่เพิ่นบอกหนึ่งเก้าห้ากะอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก
เห็นเรื่องตัว แต่ว่าให้กลับ
พี่บอกน้องนี้ด้วยครับเพื่อว่าจะมีโชคมีดวงไปนำกันเนาะ
โง่
เบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อพอเที่ยงตอนพอเที่ยงอยู่ด้านข้างพอเที่ยงเห็นชัดเจนอยู่ครับ แต่ว่ามาอยู่ด้านนี้พอเที่ยงเห็นแบบว่าบ่ค่อยชัดเจนกะให้ท่านผู้ชม ใช้ ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับเนาะว่าเห็นเป็นตัวเดียวกันกับปู่เพิ่นบอกหรือบ่หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า
งวดนี้ไผบ่ซื้อหนึ่งเก้าบ่ได้เงินเด้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กับเก้าเก้า เก้าเก้าห้าเก้ามันสิซื้อได้บ่เลขหยังหนึ่ง
ออกสูงเข้าไปหน่อย
เอาพอเที่ยงก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะมองเห็นเนาะ
ออกหนึ่งเก้า
อาจจะเห็นเป็นคนละตัวก็ได้หรือจะเห็นเป็นตัวเดียวกันกับปู่เพิ่นบอกก็ได้ครับท่านผู้ชม อันสุดท้ายนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามพอเที่ยงเองก็พยายามเดินทางไปหามาให้ครับมื้อนี้ก็โดนดันเข้ามาไกลอยู่ครับถือว่าไกลอยู่ตามที่พอเที่ยงไปหามาจะอยู่ผู้กับผู้สูงครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านล่ะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยครับเด้อมันหมานกันสุขทุกคนคิดหวังสิ่งใดก็ให้ ได้สมดังปรารถนา
จุด คือวัน
ขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณ
คุณคุณแม่ตะเคียน
ปู่เพิ่นว่าคันต้นเป็นมันจะแม่นกว่าต้นที่ว่าเพิ่นล้มแล้วนะครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นจึงพามาเอาอยู่ตรงจุดนี้ครับจะเป็นต้นเป็นอยู่ใต้ฐานภายในครับ ตรงนี้ก็ยังที่พอเที่ยงได้ พาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งล่ะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ได้เพิ่นว่ามันหนาฝน หนาฝนว่าเขาบ่ได้เพิ่นล็อกกุญแจไว้เพิ่นย่าน เชื้อโรคหลาย ฉะนั้นแล้วเฮาก็บ่ล่วงเกินเนาะบ่ขอ ลองเพิ่นหลายครับผมก็ให้เบิ่งแต่พ่อเป็นสังเขป
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ